สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ เป็นบ้านมือสองอยู่บนพื้นที่กว้างๆนะคะ หลังนี้นะคะ บ้านเดี่ยวมือสองทุกท่านสร้างอยู่บนพื้นที่หนึ่งไร่ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้มากมายเลยทีเดียวค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อากาศดี บรรยากาศดี เดินทางสะดวกค่ะ ยื่นกู้ได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้เพียง หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ หรือที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนั่นเองค่ะ พื้นที่ หนึ่ง ไร่นะคะ ตำบลบ้านพระ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ มีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้องเลยนะคะ สะดวกสบายเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ พร้อมอยู่ด้วยนะคะ ตัวบ้านพร้อมอยู่บรรยากาศภายนอกก็ร่มรื่นเลยค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ อากาศดีเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวน เหมาะสำหรับผู้ที่รักความสงบต้องการมาอยู่กับท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แปลงนี้เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านแต่ไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะทุกท่าน ไม่วุ่นวายด้วยนะคะ อยู่อาศัยได้สบายๆค่ะ มีบ่อน้ำใช้หนึ่งบ่อนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมแปลงจริงติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้นะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว เวลานี้ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามให้ JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ